สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันพุธนะคะนะเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ เป็นการดูดวงในช่วงของ เดือนเมษายนปี 2565 นะเป็นการดูดวงประจำเดือนค่ะนะก็เริ่มที่งานก่อนเลยนะคะนะ ไม่ยืดเยื้อไม่ยาวนานไม่มีอะไรมากตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาอย่างนี้เลย นะคะในเดือนนี้งานของคุณนั้นทุกสาขาอาชีพ โอกาสใหม่ๆเข้ามาถึงมือคุณให้รีบคว้าและรีบทำเลยค่ะ นะคะอย่าช้าอย่าอืดให้เพิ่มสปีดความเร็วในการทำงานด้วย ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตาม เพื่อนร่วมงานของคุณดีอยู่แล้วสนับสนุนคุณเต็มที่ในเดือนนี้ นะคะ การงานในเดือนนี้ค่อนข้างโอเคค่อนข้างไม่มีปัญหาอะไรเลย ออกจะมาดีซะด้วยซ้ำ นะคะ คือถ้าหากเป็นไปได้เนี่ยคุณพูดภาษาอังกฤษได้ก็จะดีมาก แต่ถ้าพูดไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะตามเนื้องานที่เราเป็นอยู่ คือแต่ถ้าเราพูดได้เนี่ยมันจะเสริมโอกาสดีๆเข้ามาอีกเยอะเลย นะ รีบคว้าเอาไว้ ดันทุรังตัวเองไม่ใช่จะเอาชนะผู้อื่น ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะดันทุรังตัวเอง นะ <laughs> สรุปการงานของคุณในเดือนนี้ผ่านฉลุยผ่านโลดค่ะ มันจะดีมากๆเลยในเดือนนี้เรื่องง่ายเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องที่ง่าย นะ อ่ะต่อไปเรื่องการเงิน ในเดือนนี้การเงินของคุณก็ คือมากับงานที่ทำค่ะได้อย่างนั้นก็ เหมือนคุณจะรู้ว่าจะต้องทำยังไงกับรายได้ที่เข้ามาตรงนี้ ประหยัดนะคะ ไพ่บอกว่าคุณประหยัดแต่เงินที่เข้ามามันโอเคนะมันเยอะนะไม่ใช่น้อยนะไม่ใช่ว่าขึ้นมา4 เหรียญอย่างเงี้ยอุ้ยได้น้อยจังเลยไม่ใช่นะแต่คุณจะตรงนี้คุณหมายความว่าคุณจะรู้จัก วินัยในการ ใช้จ่ายเงิน นะคะ สรุปการเงินของคุณผ่าน ก็แล้วกันอาจารย์ให้ผ่านนะคะถึงตัวจบจะเป็นเดอะมูนก็ตาม ตำแหน่งที่9เป็น5ดาบก็ตาม แต่ตรงนี้คุณค่อนข้างที่จะฉลาดและก็ค่อนข้างที่จะมีระเบียบวินัยกับเรื่องการเงินพอสมควร ก็เลยให้ผ่าน <laughs> นะคะต่อไปเรื่องสุขภาพอะค่ะ เรื่องสุขภาพดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไพ่ดำๆขึ้นมาอย่างนี้5ดาบอยู่ตรงนี้ นะคะระวังด้วยนะคะการเกิดอุบัติเหตุอย่างฉับพลันไม่ทันตั้งตัว เข้าโรงพยาบาล มีเลือดตกยางออก นิดนิดหน่อยหน่อยจะบอกว่าเลือดไม่ได้นะคะในคลิป YouTube จะต้องบอกว่าของเหลวสีแดง จะมีของเหลวสีแดงออกมาหน่อยๆ หรือถ้าคุณจะรอดพ้นจากตรงนี้ไปนั้น มีโอกาสค่ะเพราะตัวคุณเป็นกงล้อแห่งโชคไงคะ โชคเข้าข้างคุณรู้สึกคุณจะทำบุญเอาไว้ ตามนี้นะคุณได้สั่งสมบุญเอาไว้แล้วก็มาค้ำชูดวงของคุณในเดือนนี้ โอกาสที่จะรอดมีและโอกาสที่จะ เลี่ยงไปทางอื่นไปเกิดอย่างอื่นมีไหมมีเกิดจากความเครียดเกิดจากปัญหาที่เข้ามารุมเร้า นะคะ คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่ามนุษย์ทุกคนนั้นมีปัญหาหมด ไม่มีใครที่จะไม่มี แต่ทำไมทุกคนถึงยังอยู่ได้เพราะแก้ไขปัญหานั้น นะคะ ลื่นล้มเอ่ยนะอุบัติเหตุอย่างนี้นะลื่นล้มเอ่ยไฟดูดไฟช็อตเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย ขับมอเตอร์ไซค์ไปผ่านที่กั้น สมมติหน้ายามนะยามที่เข้าหมู่บ้านนะ ตกใส่อะไรอย่างเงี้ย ไม่หนักไม่มาก หรือ คุณกำลังต่อเติมบ้านใหม่ซ่อมแซมบ้านใหม่อยู่มีเรื่องการใช้จ่ายเงินจนคุณจะต้องมีระเบียบวินัยในการใช้เงิน นะคะ ทำเถอะถ้าทำแล้วมันดีอะ บางทีบ้านมัน อะไรมันเสียหลังคามันรั่วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลบ้านหน่อยปลวกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลหน่อย นะคะ ต่อไป เรื่องความรัก คนโสดละค่ะในเดือนนี้คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคู่นะคะจริงๆแล้วอยากอาจารย์อยากให้คุณข้ามไปเพราะว่ามี The Tower กับ The Moon ขึ้นมา9ดาบขึ้นมาอย่างนี้ อาจารย์อยากให้คุณข้ามไปก่อนแต่ว่าการที่คุณพบเจอในครั้งนี้คุณจะเป็นการพูดคุยที่ถูกคอค่ะ เกรงว่าคุณจะทนไม่ไหวห้ามใจไม่ไหว การคบคนคนนี้นั้นคุณต้องใช้ความอดทน นะคะใช้ความอดทนแล้วก็ ละเอียดแล้วก็ต้องดูสวยดูหล่อ นะคะแล้วก็ต้องเป็นคนที่คุณจะต้องมีทั้งแบบ คือรับฟังอะ รับฟังด้วยอย่าทำตัวที่มันเกินไปเกิน สมมติเขาอยู่ระดับนี้ใช่ไหมเราก็ควรจะอยู่ในระดับนี้พอเสมอกันก็พออย่าอยู่อย่างนี้อย่าเกินเขาเธอและเขาให้เสมอกัน ก็พอ สำหรับคนโสดนะคะคนนี้นะที่คุณเจอคุณพูดคุยแล้วคุณรู้สึก โดนเหลือเกิน สัญชาตญาณบอกเหลือเกินทนไม่ไหวหมอดูห้ามแล้วก็ไม่ไหวอะไรอย่างนี้นะ ก็แล้วแต่คุณตรงนี้เพราะว่าคุณก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ส่วนนั้นที่มีคู่แล้วนั้นในเดือนนี้ ถ้าหากมันมีเรื่องทะเลาะกันนะตามหน้าไพ่นี้มีเรื่องทะเลาะกันแล้วเนี่ย ก็คงต้องง้องอนกันหน่อย แต่ตรงนี้ก็ต้องใช้พระเดชพระคุณ กับใช้ ความอ่อนหวานอ่อนโยน ความ เอาใจใส่ พอๆกันให้ balance กัน นะไม่ใช่จะข่มไส้มิดไม่ใช่ต้องพอกันทั้งพระเดชพระคุณทั้ง ความอ่อนหวานอ่อนโยนทั้งความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต้องพอกัน จะหักหานเลยไม่ได้ เอาใจด้วย เตือนสติด้วยและที่สำคัญที่สุดอย่าขุดเรื่องเก่าๆมาคุยเรื่องที่เคยทะเลาะกันนะและเรื่องอีกฝ่ายที่ทำผิดพลาดมาไม่ต้องเอามาคุยเพราะเดือนนี้คุณทะเลาะกันแน่นอน คนมีคู่นะคะ แต่ก็ยังรักกันดีนะคะตามภาษาลิ้นกับฟันแต่เราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนอกคนมีคู่เนี่ยมันต้องมีน้ำอดน้ำทน มีน้ำใจต่อกันและ ให้อภัยซึ่งกันและกัน สำหรับคนมีคู่ นะคะ ต่อไปเรื่องที่จะเตือนสติคุณ ในหน้าไพ่นี้ ก็อย่างที่บอกไปแล้ว นะคะไพ่ดำๆขึ้นมาอย่างนี้ The Tower เลยค่ะ ตึกหน้าค่ะมันระเบิดฟ้าผ่าแลบมาคนกระเด็นกระทอดก็เนี่ยอันนี้กระเด็นออกมาเลย อยู่ไม่ได้เลยตึกหลังนี้ ก็เหมือนกันความหมาย ไม่มีอะไรมากเลยตามหน้าไพ่คือคนที่เรียนไพ่ยิปซีมาจะรู้หมดเลยว่าที่อ่านตำรามานะไม่มีประโยชน์เลยง่ายไพ่ดูจะง่ายกว่าอีก นะคะไพ่มันขึ้นมาอย่างนี้อาจารย์ก็จะ บอกแล้วก็จะเตือนสติเอาไว้ นะคะการงานของคุณอย่างอื่นคืออย่างอื่นมันดีหมดแหละมันเสียตรงเนี้ย เสียตรงเรื่องครอบครัวเสียตรงเรื่องของที่คุณเครียด อีกอย่างหนึ่งเตือนไว้ก่อนคนที่มีคู่แล้วคนที่มีแฟนแล้วนั้นหากคุณมีเรื่องอะไรคับอกคับใจหนักอกหนักใจอะไร ให้คุณปรึกษาแฟนคุณ นะคะคุณเครียดอะไรเนี่ย คุณฝันร้ายหรือเกิดลางไม่ดี ลางบอกเหตุอะไรสักอย่างคุณให้คุณคุยกับแฟนคุณ ส่วนคนที่โสดนั้นขอให้คุณพูดคุยกับพ่อแม่หรือเพื่อน นะคะได้พูดออกไปแล้วจะสบายใจขึ้น ในเดือนนี้รู้สึกว่าคุณจะ คือไม่ถึงขั้นแสดงออกมาทางสีหน้าแววตาแต่คุณคิด ตระหนักอยู่ในใจตลอดเวลา ว่าไม่สบายใจแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ปรึกษาแฟนปรึกษาพ่อแม่และก็เพื่อน นะคะ สรุปในเดือนนี้ คนเกิดวันพุธอาจารย์ให้ผ่านนะคะให้ผ่านเพราะตัวคุณเองก็เฮงใช่เล่นเหมือนกับว่าคุณก็ชอบทำบุญมาค่ะแล้วก็ บุญนั้นมา ค้ำชูคุณในเดือนนี้เอาไว้ นะคะโอกาสดีๆเข้ามาให้รีบคว้าเอาไว้ ลงมือแล้วก็ลุยเลยทำเลย นะคะสำหรับคนเกิดวันพุธ เนี่ย <laughs> ก็พูดมาจนหมดแล้วนะคะจนไม่มีอะไรจะพูดละ นะก็ถือว่าขอจบเลยแล้วกันนะคะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ